ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันศุกร์เป็นวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของลำไยนะครับ ที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของภาพในการมองสถานะของลำไย คือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ต้องนำเรียนโดยตรงเลยนะครับ ว่าภาพของลำไยนั้นติดลบมาตลอดก็คือมีปัญหาทั้งในด้านการผลิต มีปัญหาทั้งในด้านการตลาด แล้วก็รวมถึงสถานการณ์ทั้งหมดรวมกันเนี่ย ทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านการผลิต ก็คือผล ไม่ได้ขนาดไม่ได้มาตรฐาน แตกเสียหายจากภัยธรรมชาติ แตกเสียหายจากศัตรูพืช เสร็จแล้วก็มามีปัญหาด้านลง คือข้อตกลงสัญญา ในเมื่อคุณภาพไม่ได้การซื้อขายก็ไม่เป็นไปตามสัญญาหรือบางครั้งได้แต่ว่าเนื่องจากมีปัญหากรณีของโควิด สิบเก้า ก็ทำให้กระบวนการที่ผ่านมาการส่งออกการระบายสินค้าไปต่างประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่สามารถดำเนินการได้ รวมถึงปัญหาด้านแรงงานการเก็บเกี่ยว ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยทำให้สถานะพื้นที่ปลูกลำไยนั้นลดลงอย่างมากทีเดียวในระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราได้อธิบายไว้แล้วว่าพืชแต่ละชนิดย่อมมีสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ในตัวเขาเอง ก็ไม่ต้องดูอะไรครับ ณ วันนี้ปาล์มน้ำมัน ก็ขึ้นไปกิโลถึงเจ็ดบาท ยางพารานะครับ ก็ขึ้นไปถึงแปดสิบบาท ลำไยครับ ลำไยร่วง เราก็ไม่เคยเจอในเวลาตรงนี้นะครับ ว่าลำไยร่วงอยู่ในระดับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นภาพที่แสดงให้เราเห็นในเรื่องของ ปริมาณผลผลิตที่น้อยลง แล้วก็ในเรื่องของการตลาดที่เขาเป็นตลาดเพื่อการส่งออก เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงนำมาทบทวนกันนะครับในภาพมองการผลิตลำไยที่จะมองไปสู่ภาพของการตลาด คือถ้าเรามองการตลาดเป็นตัวชี้นำเราต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งว่าการผลิตลำไยในภาคตะวันออกเราเป็นการผลิตลำไยเพื่อการส่งออก เพราะฉะนั้นผลของลำไยต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เบอร์ทองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อาจจะเอาบ้างไม่เอาบ้าง กระบวนการจัดการตรงนี้แหละครับ เบอร์ผลขนาดใหญ่ผิวเหลืองทองไม่มีศัตรูพืช ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาใหญ่ของพี่น้องชาวลำไยนะครับคือถ้าในแหล่งที่เป็นแหล่งน้ำฝนเนี่ยก็คืออัตราการติดต่ำแต่ถ้าไปแหล่งด้านบนที่เป็นแหล่งบ่วงน้ำร้อนสอยดาวก็จะเจอปัญหาภัยแล้ง เพราะฉะนั้นในปีการผลิตนี้เนี่ย ถ้าเราจะพูดถึงอากาศหนาวเย็นก็ไม่ค่อยจะมี เรื่องของภัยแล้งตอนนี้น้ำก็ดีที่สุดแล้วครับในเขื่อนหรืออ่างพระพุทธเองหรือแหล่งต่างๆเราก็มีพอ เพราะฉะนั้นกระบวนการบริหารจัดการในปีนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรนั้นก็คงจะบริหารจนกระทั่งลำไยเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานได้ ก็คือคุณภาพ การตลาดเองบรรดาการแก้ไขปัญหาครับขณะนี้บรรดาผู้ส่งออกที่เราเรียกว่าล้งก็ร่วมกับหน่วยงานองค์กรสมาคมแล้วก็ในส่วนของ หน่วยงานราชการก็นำเอาแรงงานเข้ามาแล้ว มาจัดการเก็บกักตัวเตรียมการในเรื่องของแรงงานในการเก็บเกี่ยวการบรรจุหีบห่อคือทั้งหมดเนี่ยในภาพของตะวันออกเนี่ยเราพูดกันตรงๆว่าด้วยศักยภาพด้วยความพร้อมเราก็เชื่อว่าสถานะราคาของลำไยในปีการผลิตนี้กระบวนการจัดการกระบวนการส่งออกต้องเป็นไปได้ดีเพียงแต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ เราผลิตลำไยเพื่อการส่งออกเพราะฉะนั้นมาตรฐานครับขนาดสีผิวนะครับอันนี้คือปัจจัยสำคัญศัตรูพืชความสะอาดตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญเราก็จะเข้าสู่เป้าหมายการตลาดได้และก็น่าจะเป็นภาพที่เราเริ่มเห็นเป็นเชิงบวกก็คือความสำเร็จในการผลิตและในด้านการตลาดก็จะเกิดขึ้นในภูมิภาคภาคตะวันออกเราสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอนั้นเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เป็นมุมมองในส่วนของผมเอง เราต้องเข้าใจครับว่าถ้าเราจะให้พี่น้องเกษตรกรลงทุนเนี่ยมันก็ต้องมีเป้าหมายคือตลาดที่ชัดเจน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ลงทุนพอถึงตัวตลาดชัดเจนเราก็แก้ไขไม่ได้ เราลองดูตัวอย่างกันง่ายๆครับอย่างกล้วยไข่เวลานี้เนี่ย กล้วยไข่เพื่อการส่งออก สถานะราคาก็ไม่ค่อยจะโดดเด่นแต่เรากลับมาเห็นว่ากล้วยปาดหัวปาดท้ายกล้วยอ้วนกล้วยที่ตัด คือตัดบนตัดล่างเนี่ยกลับอยู่ในราคาที่ดี สิบสี่ สิบห้า สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งสถานะตรงนี้มันบอกอะไรให้เห็นบางอย่างครับว่าถ้าเราจะลงทุนเราต้องเห็นภาพตลาด เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นภาพตลาดอย่างนี้แล้วเราก็เข้าไปสู่การกระบวนการบริหารจัดการเพื่อให้เห็นภาพหรือรายได้ที่จะเกิดขึ้นในฤดูการผลิตลำไยนี้ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในส่วนของหลัก จำนวนต้นที่มีการทำสารน้อย แต่ความต้องการในตลาดในช่วงเทศกาลครับเชงเม้ง หรือว่าชุดที่กำลังจะทำชุดนี้ก็จะเก็บในชุดเชงเม้งเดือนมีนาคมเพื่อขายเดือนเมษายน ทั้งเดือน ก็จะกลายเป็นว่าราคามันก็ต้องมีโอกาส อะไรก็ตามที่ปลูกกันมาก ก็เหมือนอย่างกรณีอย่างทุเรียนนะครับ ถามว่าอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ย ผมไม่ให้ประเด็นสำคัญกับในแหล่งอื่น เพราะนั่นเป็นการปลูกเชิงอนุรักษ์หรือเชิง สื่อสารเชิงท่องเที่ยวเชิง อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าปลูกเชิงพาณิชย์ สิ่งที่เราต้องกลัวก็คือบ้านเราเองนะครับในระยะเวลา ห้าหก ปี เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ แปดเก้า ล้านต้น อาจจะอยู่ในประเทศไทยสัก หกเจ็ด ล้านอาจจะไปต่างประเทศสัก สองสาม ล้านก็ช่าง เราก็ไม่ต้องไปมองนะครับมองบ้านเราแค่นั้นเองว่าโอกาสการเกิดภาวะราคาคล้ายๆกับลำไยมันต้องมีแน่นอน เพียงแต่ว่าจะมีเมื่อไหร่อย่างไร แล้วเราจะวางแผนอย่างไรอย่างในกรณีของลำไยเขาก็มีระบบของการอบแห้ง ของทุเรียนเราเราก็มีโอกาสที่จะทั้ง frozen ทั้งแช่แข็งทั้งแช่แข็งทั้งผลทั้งเนื้อทั้งอบแห้งนะครับ freeze dry และก็มีการ ship ทำทอด ก็ยังมีอุตสาหกรรมซึ่งนั่นหมายความว่าคนที่มีหน้าที่บทบาทเนี่ยก็จะต้องไปรองรับ ในการมองตรงนี้ว่าจะเอาอุตสาหกรรมเกษตรมารองรับตรงไหนอย่างไร ซึ่งถ้าคนคิดได้ก็แก้ปัญหาได้แต่คิดไม่ได้ บางทีคิดได้ก็ไม่มีงบประมาณมันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน อย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่าผมเองนั้นจุดประกายในเรื่องของการทำแช่แข็งปีหนึ่งก็ สองสามพันตัน ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพของทุเรียนแข็งแรงแต่มันไม่พอแล้วครับถ้ามีอัตราการขยายพื้นที่อย่างนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้น อย่างกรณีของ ลำไย ในบ้านเรานั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมองว่าเราจะต้องไม่ไปมองผลผลิตของลำไยเผื่อ แต่เราจะมองเฉพาะตลาดที่เราเจาะจงเท่านั้นเพราะฉะนั้นในระบบของการผลิตลำไยเนี่ยมันจึงกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องรอบคอบว่า ถ้าเราจะผลิตก็ต้องผลิตออกมาในช่วงจังหวะที่เหมาะสม มีอัตราปริมาณคุณภาพ ปริมาณผลผลิตตรงเวลาผลผลิตที่ออกมาจะต้องอยู่ในเกรดที่สามารถที่จะ ปฏิบัติการส่งออกได้อาจจะมีเหลือบางส่วนภายในบ้างเล็กน้อย แล้วก็ผลผลิตเหล่านั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ กับในเรื่องของการตลาด ตรงนี้แหละครับเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้เราชาวสวนลำไยนั้นยืนหยัดอยู่ได้ในภาพมอง ก็เหมือนกับขณะนี้เนี่ยเราจะมีการผลิตลำไยตั้งแต่เดือน มีนา ทำมาชุดหนึ่ง เมษา พฤษภากับมิถุนา แล้วก็มาเดือนสิงหาถ้าหากว่าเราลองย้อนไปดูครับว่าเราทำลำไยเดือนมีนา เราก็นับไปได้เวลาหกเดือนครึ่งนะครับหกเดือนมีนาก็คือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา เราก็จะเริ่มเก็บ ในอีกเดือน กันยายน กันยายนเราก็จะเก็บเพื่อไปขายในเดือนตุลาคมวันชาติจีนซึ่งเป็นเทศกาลอีกเทศกาลหนึ่ง หลายท่านก็ได้รับราคาที่เป็นหลักประกันอยู่แล้วสามสิบกว่าบาท นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ เราทำ เสร็จแล้วบางท่านทำไม่ได้เดือนมีนาก็มาทำเมษาทำเมษาไม่ได้ก็มาทำพฤษภาพฤษภามิถุนาก็จะเป็นลำไยหน้าฝน ถามว่าลำไยหน้าฝนแล้วเก็บขายเมื่อไหร่ เราก็จะมีการตลาดอยู่ที่เดือนธันวานะครับเพื่อไปขายในช่วงเดือนมกรามกราก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่เราอาจจะไปรับในช่วงตรุษจีนจริงๆลำไยเนี่ยมันมีหลักหลายอย่างที่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของระบบการค้าขายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาส่งไปล่วงหน้าบางครั้งนะครับ การส่งไปนั้นก็ไปเพื่อไปป้อนตลาดก่อนแล้วก็ไปยึดตลาดไว้ในส่วนที่ยังขายไม่ได้เขาก็ยังสามารถที่จะเปิดตู้ลอยลำหรือว่าเปิดเครื่องในตู้คอนเทนเนอร์ไว้เพื่อที่จะชะลอ มันมีกลไกอีกหลายวิธีการที่จะทำให้ชะลอการตลาดได้ เพราะนั้นเราก็จะมีช่วง แต่ว่าผลที่เราจะพบ และเราก็จะพบกันมาก กับความไม่สำเร็จ ของมุมมองในช่วงตรงนี้ก็คือเรื่องของความเสียหายนะครับ คือในความเสียหายเนี่ยมันก็จะเป็นความเสียหายจากธรรมชาติส่วนหนึ่ง การที่ดอกบานฝนตกการทำสารไม่สำเร็จการที่มีโรคอันเกิดจากเชื้อรา ทำให้ผลแตกผลเน่าผลร่วง เราก็อาจจะไปเหมากันเรียกว่าไฟท๊อปอย่างเดียวแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่นะครับนั่นคือความเสียหาย ซึ่งจะทำให้เราประสบความสำเร็จน้อยลง ประเด็นของลำไยที่ทำกันในชุดนี้เนี่ย ซึ่งบางท่านก็ถือว่าประสบความสำเร็จ บางครั้งอาจจะมีปัญหาในด้านกรณีของปัญหาด้านแรงงาน ปัญหาด้านการตลาดบางปี อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับโดยเฉพาะรุ่นต่อมา ก็คือรุ่นที่จะทำสารในรุ่นธรรมชาติเนี่ยรุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่ ลงทุนน้อยทำงานง่ายสะดวกสบายก็เรียกว่าทำลำไยหน้าฝนพฤษภามิถุนา คือผลของการทำสารในชุดนี้เนี่ย มันมีเงื่อนไขว่า ความเสียหายส่วนใหญ่แล้วจะไปตกอยู่ที่ ช่วง ก่อนการเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือน นะครับโดยเฉพาะอาการผลแตกผลเน่าผลร่วง คือมันมีประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าบางครั้ง การที่เราทำสารไปทำให้ลำไยออกดอกทำลำไยติดผลแต่ผลไม่เจริญเติบโต ผลไม่เจริญเติบโตเพียงพอ คั้นพอไปถึงช่วงที่มีอัตราการขยายตัวของผลของเนื้ออย่างรวดเร็วรุนแรง ซึ่งรุ่นนี้แหละครับเป็นรุ่นที่มีความเสียหายมากที่สุด จากศัตรูทุกๆด้านไม่ว่าจะผลแตกผลเน่าผลร่วงผีเสื้อมวลหวาน นะครับหรือในส่วนของค้างคาว โดยเฉพาะในทุกๆปี เรามักจะได้ยินคำว่า ลาน้ำฝนนะครับหรือไฟท๊อปใน โรคของลำไย อันนั้นเป็นประเด็นความเสียหายที่จะทำให้รายได้ลดลงส่วนราคาก็จะอ่อนตัวลงเพราะว่า ในลักษณะของทุกๆปีเนี่ยการทำลำไยชุดนี้ค่อนข้างจะมาก แต่มาในทางกลับกันครับ ในปีนี้กลับพลิกผัน การทำลำไยในชุดเดือนมีนาเมษากลับมากพฤษภาแต่พอมาถึงลำไยในช่วงฝนกลับมีพื้นที่จำนวนต้นที่มีการทำน้อยลง อันนี้เนื่องมาจากทางผู้ส่งออกเองผู้รวบรวมเองก็ได้หยุดกระบวนการตรงนี้ไว้ในการเหมาล่วงหน้า แล้วก็มีกระบวนการที่ไม่ปล่อยเครดิต คือเรื่องของสัญญาผูกมัดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้สังเกตติดตามดูข้อมูลเราพบข้อมูลส่วนหนึ่งว่า พี่น้องชาวลำไย ที่ทำลำไยกันจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะกลายเป็นว่าท่านใช้เงินล่วงหน้า ผิดกับทุเรียน ทุเรียนนั้นจะเป็นการใช้เงินต่อสู้ที่ได้จากการลงทุน แล้วก็เอามา ใช้ประโยชน์จากการใช้ชีวิตประจำวันส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เอาไปลงทุนทุเรียนต่อ เพราะฉะนั้นถ้าไม่พอขาดเหลือก็คงจะต้องไปอาศัยแหล่งเครดิตเงินกู้แหล่งธนาคารหรือแหล่งต่างๆอันนี้คือชาวทุเรียนเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาขายได้เนี่ยเขาจะเป็นเงินก้อนขึ้นมาเป็นเงินส่วนตัว ซึ่งเป็นเงินสดแล้วก็อาจจะมีส่วนที่เป็นเครดิต ก็ต้องไปชดใช้ชดหนี้ แต่ในส่วนของพี่น้องชาวลำไยส่วนใหญ่ นะครับอาจนักจะเป็นกลุ่มกลางกลุ่มย่อยเนี่ย ลักษณะไม่ใช่แบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วท่านก็จะไป เอา ทำสัญญาผูกมัดแล้วก็นำเม็ดเงินมาใช้จ่ายก่อนล่วงหน้า เราก็จะใช้ต้นทุน ที่ควรจะเป็นต้นทุนในการลงทุนเนี่ยมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ดังนั้น พอถึงเวลาที่เราจำหน่ายขายได้ในด้านของรายได้จากลำไย เม็ดเงินส่วนใหญ่จึงไม่ได้กลับมาอยู่ที่ชาวสวนแต่ก็กลับไปคืนอยู่ที่นายทุน หรือผู้ที่เราผูกมัดสัญญากันไว้ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญทีเดียวที่ทำให้เราเห็นว่าบางครั้ง กำลัง การตัดสินใจ การลงทุน ในลักษณะตรงนี้มันจะแตกต่างจากทุเรียน อย่างมากทีเดียว ดังนั้นเวลาที่เราจะปรับแผนเราจะลงทุนในส่วนของลำไยเนี่ยมันจึงกลายเป็นว่าติดติดขัดขัดตลอดครับ ทีนี้ก็มาดูอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่กำลังจะทำสารในเดือน สิงหาคมหรือทำมาแล้ว หรือกำลังจะทำ หรือรอจังหวะอีกนิดหนึ่งเพราะว่า ปริมาณวันเวลาใบยังไม่ได้ลงตัวจริง อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มทำสารในชุดเทศกาลสำคัญก็คือช่วงตรุษจีน ซึ่งก็จะมีระยะเวลาการตลาดที่ยาวนาน รุ่นนี้เนื่องจากในปีการผลิตนี้นะครับ ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ที่ทำสารเนี่ย ทำสารไปล่วงหน้าจำนวนมากตั้งแต่ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา มันก็เลยทำให้จำนวนพื้นที่ต้นหรือ จำนวนต้นที่เหลืออยู่แล้วทำสารได้ในชุดนี้เนี่ย ก็มีปริมาณไม่มากก็จะไม่ใช่ว่าน้อยนะครับไม่น้อยก็อยู่ในระดับพอดีแต่ว่าไม่มากเหมือนในอดีต มันก็เลยกลายเป็นมุมมองว่าทำให้การตลาดเนี่ยเริ่มมองแล้วว่า กำลังจะเป็นชุดที่ผู้ซื้อเนี่ยจะต้องพยายามจะรวบรวม เพราะฉะนั้นราคาจึงมีหลักประกันอยู่ตลอดเวลาที่ผมได้ประกาศไว้ล่วงหน้ามาตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้ว ว่ามีราคาที่ยืนยันชัดเจนจากแหล่งข้อมูลแล้วว่าไม่ต่ำกว่าสี่สิบบาท นั่นเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็คือความโดดเด่น ทีนี้ในเมื่อเรามีความโดดเด่นในเรื่องของการตลาดแล้วเนี่ยมันจะต้องมาดูแลในเรื่องของปริมาณขนาดน้ำหนักคุณภาพเวลาการเก็บเกี่ยวให้แม่นยำที่สุด เพื่อไม่ให้สินค้าเหลือเลย โดยเฉพาะหลังวันที่แปด เมษายนเนี่ยจะไม่มีแรงงานเก็บเกี่ยว พี่น้องเกษตรกรครับ มาดูมุมมองนะครับที่จะเป็นปัญหากับเราในชุดนี้ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สองเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดจากภาวะในประเทศจีนเกิดภาวะอากาศหนาวเย็นอย่างรุนแรงหิมะตก โดยเฉพาะในช่วง เทศกาลก่อนเทศกาล เขาจะตกอยู่ในรุ่นเดือน กุมภานะครับเคยมีพฤศจิกาธันวาเขาจะไม่ค่อยเจอเหตุการณ์เหล่านี้เท่าไหร่นัก แต่พอไปถึงเดือน กุมภาหรือเดือนมีนาเนี่ยมันเคยมีประวัติเพราะว่ากำลัง ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศจีน มันมีหิมะตกหนัก แต่ว่าขอให้เข้าใจนะครับว่า กรณีตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการชะงักแค่การตลาดแค่เพียงหนึ่งสัปดาห์หรือไม่ประมาณสักสิบวันเท่านั้น แต่มันมีผลที่จะทำให้ราคาในบ้านเรานั้นแกว่งอ่อนตัวเป็นกระแส ก็คือ เป็นภาวะตรงนี้ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งถ้าหากว่าเราค่อนข้างจะรอบคอบ แล้วก็ไม่ ไปกังวลมากนัก บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่เป็นไร เราเลื่อนเวลาได้เพราะว่าลำไยเนี่ยมันมีเวลาของการเก็บเกี่ยวได้ อีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นปัญหาก็คือแรงงาน เคลื่อนย้ายกลับท้องถิ่น คือคือกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีใหม่คนไทยปีใหม่ คนกัมพูชาพม่าก็จะอยู่ในช่วงเดือน เมษายนเหมือนกันเพราะนั้น ผมได้เรียนไว้แล้วว่าปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็คือเราจะต้องเร่งเก็บเกี่ยวภายในกรอบเวลาให้เสร็จสิ้นก่อนแปดมีนาคมไม่เช่นนั้นเราจะมีปัญหาด้านแรงงาน นี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมเองนั้นต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าเราต้องแม่นยำ ทั้งในเรื่องของเบอร์ของลำไยก็ต้องเป็นเบอร์สีอ้วน แต่ถ้าของไม่มีเบอร์สีผอมก็ไม่เป็นไร การเก็บเกี่ยวต้องอยู่ภายในกรอบวันเวลาให้เสร็จสิ้นภายในต้นเมษา คุณภาพผิว ปลอดภัยสบายใจครับเหลืองทอง เหลือง สะอาดไม่มีเชื้อรา ประเด็นปัญหาที่เราต้องเข้าใจอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือคุณภาพ เวลาที่มีปัญหาในด้านของการฟ้องร้องกันคดีก็ไม่จบสิ้น ทางผู้ส่งออกผู้รวบรวมที่ได้ทำสัญญาก็บอกว่าชาวสวนเอาเงินไปแล้วแต่ไม่ดูแล ลำไยก็มีแต่ลาดำผลก็เป็นแผลสีน้ำตาลขนาดก็ไม่ได้ อันนี้ชาวสวนเองก็บอกว่าบริษัทลง ทำสัญญาแล้วนะครับทำสัญญาแล้วไม่ซื้อตามสัญญาถึงเวลาเก็บก็ไม่มาเก็บ ขนาดก็ไม่ตรงตามเวลา นั่นเป็นประเด็นที่ ยังเป็นคดีคาราคาซังกันอีกเยอะมาก แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะควบคุมกลไกตรงนี้ได้ เขาก็ไม่สามารถที่จะงอแงได้ คุณภาพก็ได้เก็บก็หมด โดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง คุณภาพของลำไยเนี่ย แค่เรื่องของสีผิวเรื่องของรอยช้ำเรื่องของเชื้อราเนี่ยเราไปเหมาไม่ได้เลยครับ ลำไยพอมีความหวานแค่ลมแรงลมกระแทกผลดก ผลหนาค้ำโยงไม่ดีผลสีกันก็จะกลายเป็นแผลช้ำ มันก็เป็นเหตุหนึ่งพอลำไยมีความหวานทึบ เวลาที่เราค้ำยันโยงไม่ดีมันย้อยลงมากดทับกันก็กลายเป็นเชื้อราก็เป็นผลเสียอีกเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระบวนการจัดการการตัดแต่งการตกแต่งการควบคุมคุณภาพการลดจำนวนผลการป้องกันเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการจัดการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ทั้งสิ้น ซึ่งเราต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับกรณีชุดนี้ให้มาก อย่างกรณีผล ผลลำไยดกแน่นทึบ ค้ำโยงไม่ดีก็กลายเป็นโรคผลเน่า อย่างกรณีผลลำไยดกมากเกินไป การตัดแต่งน้อย การควบคุมไม่ดี มันก็จะกลายเป็นว่าการสุกแก่ก็จะช้า จากหกเดือนสิบวันกลายเป็นเจ็ดเดือนอย่างนี้ เพราะมันจะต้องผ่านเดือนมกรากุมภานะครับเดือนพฤศจิกาธันวามกราเป็นลมหนาว ลำไยจะชะงัก พอชะงักมันก็จะโตไม่ออก นั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง เราจะต้องควบคุมให้ได้ทั้งหมดแล้วเราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นในการมอง มองลำไยเนี่ยไม่ใช่มองแค่สูตรสำเร็จอย่างเดียวครับมันต้องมองไปถึงองค์ประกอบกระบวนการจัดการทั้งหมดด้วยวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ